อ่าครับ ดู ปั้นมะพร้าวนี่ใช้เครื่องครับ นี่ใช้เครื่องเสร็จเราจะมาหาที่มือ เฮ้ยเร็วๆหน่อยสินี่ทำแล้ว นี่วันละกี่พันเนี่ยทำวันละกี่พัน
เอ้ยไม่ได้
นะ เขาบอกทำวันละสองพันนะครับเนี่ย
สองพันกว่าแล้ว
สองพันกว่าแล้วคนที่บอก ไม่ใช่เล่นนะครับเนี่ยวันละสองพันกว่าบาทนะครับ เอาดูเครื่องดูเครื่อง ใช้เครื่องทำครับตัวนั้นนะ นี่เสร็จแล้วต้องมาต่อที่มือปาด ปาดตัดหัวครับ แล้วก็จะขึ้นสายพาน เพื่อนำไปส่ง ห่อถุงพลาสติกครับ อีกหน่อยคนจะไม่ได้ไม่ได้กินแล้วเครื่องทำหมดแล้ว นี่ครับเสร็จแล้วเขาจะขึ้นสะพานในสะพานเลย สะดวกสบายครับ